สวัสดีครับ ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ครับ อันนี้ใช้คันเล็กครับ SANY เอส วาย ห้าห้า ซี นะมาปรับ ที่นานะครับ ขุดดินออกไปถมที่ครับ แล้วก็ปรับนาให้ มีความลึกเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ความเรียบเสมอกัน ได้เก็บน้ำแล้วก็ทำนาได้ผลผลิตดีขึ้นครับ นี่อยู่ตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ SANY จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ เอส วาย ห้าห้า ซี อเนกประสงค์จริงครับ งานขุด งานแยก งานรื้อได้หมดครับ เนี่ยครับ ลอกปรับนาเรียบๆครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ทำได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ติดต่องานขุดได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ครับผม ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์ พร้อมรับใช้ครับผม เจ้า SANY เอส วาย ห้าห้า ซี เร็วแรงคุ้มค่านะครับ ประหยัดน้ำมันได้งานนะครับ จริงๆตักดินแถวบ้านก็ เท่านี้ก็พอนะครับ ได้อยู่นะครับ แค่ตัวห้าห้าก็พอทำงานได้ฮะ คล่องตัวกว่า รถใหญ่นะครับ ในงานประเภทนี้ แต่ว่าถ้าเป็นงานขุดบ่องานอะไรก็รถใหญ่ จะดีกว่านะ นี่จำนวนรถวิ่งอาจจะไม่เยอะด้วยนะครับ อาจจะมาสามสี่คัน เฉลี่ยคันหนึ่ง หกล้อยางเก้าเนี่ยก็ประมาณสี่ถึงห้านาทีนะครับ ติดต่องานขุดได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์นะครับ นะครับมาอีกคันแล้วครับฟูโซ่ครับ ไปแล้วครับเจ้าหัวยาวนะครับเดี๋ยวมาดูตักใส่ฟูโซ่นะครับอีกสักคันครับ SANY SY ห้าห้า C ครับผม ถอยเข้ามาตรงตำแหน่งนะครับพอดีเลยครับ การถอยนี่จะดู รถแมคโครจะเป็นคนวางตำแหน่งให้ถอยเข้ามานะครับดูจาก ตำแหน่งบุ้งกีครับ นี่ เต็มเต็มไปเลยครับแต่ละตัก คล่องตัวดีนะครับทำงาน อยู่ในพื้นที่นะครับที่ไม่ใช่งานที่ออกไปไกลๆครับ ทีมงานนาคมณีเกี้ยวทรัพย์นะครับ ติดต่องานขุดครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด นะครับ เจ้า SANY SY ห้า ห้า ซี เครื่อง อีซูซุนะครับ สี่สูบ ปั๊มเล็กหลอดนะครับ นี่ขุดได้ สาม เมตรสบายๆนะครับ พื้นที่จังหวัดชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมานะครับ โซนอีสานและก็โซนภาคเหนือตอนล่างนะครับ เพชรบูรณ์ลพบุรี สระบุรี ได้หมดครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ครับผม ศูนย์ หก ห้า สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า แปด แปด ทีมงานนั่งนี้เกี้ยวทรัพย์ครับ